สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกันกับอีก อี พี หนึ่ง อี พี ต่อเนื่องจาก อี พี เมื่อวานนะครับ เป็นแนวทางในการแต่งรถไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมคือตัวนี้ครับ เจ้าตัว AJC Lite ครับ AJC Lite ตัวนี้ก็บางคนก็มีแล้วเนาะบางคนก็ยังมีหาจองใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ลองสามารถที่จะลองไปติดต่อจากตัวผู้แทนจำหน่ายนะครับในท้องตลาดเราได้นะครับผมวันนี้ผมก็เช่นเคยมาแนะแนวทางในการแต่งเจ้าตัว AJC Lite เนี่ยทำไงให้มันสวยขึ้นหลังจากเมื่อวานเมื่อวานนะผมได้ทำการเปลี่ยนโช้คหลังไปละเปลี่ยนโช้คหลังให้เอ่อให้ระดับให้มันสวยขึ้น ให้มันมีสีสันในการใช้งานและให้มีคุณภาพในการใช้งานที่มากขึ้นโดยการเปลี่ยนโช้คหลังไปจากโช้คเดิมที่มีความยาวอยู่ที่สามร้อยสิบมิลตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนโช้คหลังเนี่ยเป็นสามร้อยยี่สิบมิลนะครับผม ความยาวมันต่อไป step ต่อไปที่ผมจะทำคือเรื่องของการโหลดหน้าโหลดหน้าตัวนี้ ให้เพราะว่ารถเดิมของตัว AJC Lite เนี่ยมันค่อนข้างจะ เชิดเนาะมันค่อนข้างจะโด่งอ่าโด่งดังนั้นผมเลยทำการกดหน้าลงโดยการ โหลดโช้คโหลดโช้คทำยังไงได้บ้างเนาะโหลดโช้คคือมันทำได้สามวิธีนะสามวิธีที่จะทำผมแนะนำเลยวิธีแรกเนี่ยเราอาจจะ อ่าขยับ ตัวโช้คเนี่ยขึ้นไปด้านบนอ่าโดยการเจียเนาะโดยการเจียบ่า แผงคอตรงนี้แผงคอที่อยู่ด้านในครับตรงนี้เจียให้มันสามารถที่จะเอาโช้คเนี่ยขยับขึ้นไปได้แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ครับไอตัวเจ้าตัว AJC Lite เนี่ยมันจะมีน็อตยึดโช้คเนี่ยแค่ตัวเดียวเองครับตัวเดียวผมก็ว่าไม่แนะนำครับมันดูไม่แข็งแรงอาจเวลาใช้งานในเวลากระแทกเนี่ยมันอาจจะรูดขึ้นไปได้อ่าไม่แนะนำและวิธีที่สองโดยการอัด น้ำมันอัดน้ำมันให้มันยุบตัวลงอัดน้ำมันให้มันยุบตัวลงอาจจะได้การใช้งานเนี่ยไม่ได้ ความนุ่มนวลมากเท่าไหร่ดังนั้นผมก็เลยจะใช้วิธีการตัดโช้คนะครับตัดโช้คทั้งคู่เลย ลงให้มันอ่า ตัดออกประมาณนิ้วครึ่งครับนิ้วครึ่งอ่านิ้วครึ่งตัวนี้ผมอยากได้ fitment fitment สัก สองนิ้วสอดนะครับสองนิ้วสอดนะสองนิ้วสอดแล้วแต่คนชอบนะครับตรงนี้แต่รถเดิมเนี่ยมันประมาณอยู่ห่างประมาณ ฝ่ามือนะฝ่ามือฝ่ามือครึ่งนะรถโช้คเดิมที่มากับมันนะครับตรงนี้ดังนั้นผมก็จะกดหน้าลงให้มันอ่าดูอ่าดูเตี้ยลงอีก สมมุติหนึ่งเนาะดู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 การเนี่ยมันจะได้เตี้ยลงในการขับขี่เนี่ยมันจะได้ง่ายสำหรับคนที่ตัวไม่ได้สูงมากอย่างผมนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการที่จะโหลดเนี่ยโดยผมจะตัด ประมาณนิ้วครึ่งครับให้มันเตี้ยลง เรามาดูครับว่ามันจะเตี้ยลงขนาดไหนแต่ผมยังไม่ได้ลองใส่นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองใส่ ในเจ้าตัวโช้คตัวนี้ให้ว่ามันจะเตี้ยลงได้สักขนาดไหนนะแต่ผมเคยถามในกลุ่มนะว่าเขาจะตัดลงขนาดไหนกันเขาบอกว่าตัดสองนิ้วนิ้วครึ่งแต่ว่าถ้าตัดสองนิ้วผมว่ากลัวมันติดเนาะช่วงที่มันยุบตัวหรือช่วงที่เรา มีการบรรทุก คนนะขึ้นกันสองคนหรือบรรทุกของเนี่ยช่วงจังหวะที่มันเบรกกลัวมันติดผมเลยก็ลองลองตัดดูก่อนนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งเนาะอ่ะเราเดี๋ยวจะประกอบให้ดูแล้วผมก็จะวัดระยะที่มันห่างเนี่ยนิ้วครึ่งเนี่ยมันห่างจากตัว บังโคลนกับตัวคิ้วหน้าตรงนี้มันเท่าไหร่ครับมาลองติดตามชมกันนะครับ
I told you I'm not here to mess around, and you've been.
ครับหลังจากที่เราได้ประกอบพวกโช้คพวกล้อเข้าไปแล้วครับ fitment ของตัวโช้คหน้าเราก็จะ กดต่ำลงนะครับต่ำลงได้เห็นเลยจากปกติเนี่ยไอตัวโช้คนะครับของเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงเนาะอาจจะฝ่ามือฝ่ามือกว่าแล้วระยะห่างของตัวชิวหน้ากับตัวบังโคลนตัวนี้นะครับตอนนี้อ่าคือผมจะวัดให้ดูนะครับหลังจากที่ผมตัดไปนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งเนี่ย fitment มันได้อยู่ระดับนี้ครับสองนิ้วสอดได้นะกำลังสวยนะอันนี้แต่ใครที่อยากต้องการให้มันต่ำกว่านี้อาจจะตัดสักสองนิ้วนะครับสองนิ้วลงมาอาจจะ เหลือนิ้วครึ่งอ่าเหลือประมาณอาจจะระยะห่างอาจจะอ่า นิ้วนึงนะอาจจะเหลือจากนิ้วครึ่งนั่นเองเนาะอย่างแต่ตัวนี้ผมชอบเนาะชอบระยะสองนิ้วสอดได้อ่าการขับขี่อาจจะมีคนซ้อนอีกคนนึงมันก็กำลังจะสวยในตรงนี้มันก็จะกดตามลงไปอีกนะในการเบรกอะไรเนี่ยมันก็จะป้องกันไม่ให้ตัวเวลาเบรกเนี่ยไอตัวชิวหน้าตรงคนๆมันจะได้ไม่อ่า แต่การโดนกันนั่นเองเนาะเพื่อไม่การเสียสีอ่าแล้วแต่คนชอบเนาะอันนี้การโหลดหน้าสำหรับใครที่ต้องการที่จะแต่งไอ้เจ้าตัว AJC Lite ครับ AJC Lite ตัวนี้โดยการอ่า step แรกเนี่ยผมก็ทำการเปลี่ยนล้อ step สองก็คือมาเปลี่ยนโช้คหลังและ step สามเนี่ย ผมก็จะทำเรื่องของการโหลดหน้าลงอ่าโหลดหน้าลงโดยการตัดโช้คลงให้เหลืออ่าตัดโช้คออกหนึ่งนิ้วอ่าหนึ่งนิ้วครึ่งครับให้ fitment มันเหลือประมาณสองนิ้วสอดได้นะสองนิ้วสอดเนี่ยกำลังดีนะครับตรงนี้อันนี้คือผมแล้วแต่คนชอบในการแต่งนะกันอันนี้คือเป็นแนวทางสำหรับใครที่อ่าจะแต่งจะแต่งเจ้าตัว AJC Lite นะครับ AJC Lite ที่ตอนนี้ก็เป็นรถที่นิยมอยู่ในตอนนี้นะครับให้มันสวยขึ้นให้มันดูขับแล้วเนี่ยดูมันเด่นแล้วมี fitment ที่หล่อขึ้นนั่นเองอันนี้คือเป็นแนวทางดีๆสำหรับที่ผมมาแนะนำให้ใน อี พี นี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและช่องทาง YouTube และ อ่า TikTok ผมด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้